พุทธิพงษ์แจง ปิดเว็บโป๊ตามคำสั่งศาลไม่ได้ก้าวก่ายสิทธิใคร ทำใจเจอทัวร์ลง นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เศรษฐกิจและสังคม หรือ DES กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลปิดเว็บพรฮับว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมาย ได้รับการร้องเรียนเป็นจำนวนมาก จึงได้รวบรวมหลักฐานส่งศาลและมีคำสั่งออกมา ข้อเท็จจริงมีมากกว่า 100 URL สุดท้ายศาลมีคำสั่งปิดกว่า 190 URL นายพุทธิพงษ์ระบุว่าการปิดเว็บไซต์อนาจารจะมีขั้นตอนที่แตกต่างจากการปิดเว็บไซต์ปกติ เพราะส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ ในประเทศไทยถือว่าผิดกฎหมาย ดังนั้นการจะปิดกั้นการมองเห็น โดยได้ส่งคำสั่งศาลให้กับเครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตทุกราย รวม 27 รายทั่วประเทศ ให้ปิดการมองเห็น ซึ่งเป็นการบังคับใช้เฉพาะกฎหมายไทย เมื่อถามว่าการปิดเว็บไซต์เกิดจากการเผยแพร่คลิปของบุคคลสำคัญหรือไม่นั้น นายพุทธิพงษ์ระบุว่าไม่เกี่ยวกัน เพราะคำสั่งศาลที่รวบรวมมามีจำนวนมาก เมื่อรวบรวมได้ก็ส่งให้กับผู้ให้บริการ และในอนาคตก็จะมีแนวโน้มที่จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากที่ผ่านมาปิดเว็บไซต์การพนันไปกว่า 2,000 เว็บไซต์แล้ว รวมถึงได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว ส่วนเว็บอนาจารจะแก้ปัญหาด้วยการปิดการมองเห็น เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นเว็บไซต์จากต่างประเทศ